มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของร้านกุมขมับ เปิดร้านได้แล้วแต่หนักกว่าเดิม ในช่วงที่สถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 เริ่มจะคลี่คลายลงนะคะ หลายๆพื้นที่เริ่มจะกลับมาเปิดให้บริการได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัด ร้านอาหาร หรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้า ที่ปกติแล้วจะมีผู้คนไปใช้บริการในแต่ละวันเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้แล้วก็ใช่ว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติซะเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทางร้านค้าผู้เช่าที่เช่าภายในห้างนั้นกำลังประสบกับปัญหา จากการที่ห้างเปิดอีกครั้ง 1. เจ้าของร้านต้องจ่ายค่าเช่าเหมือนเดิม เมื่อกลับมาเปิดได้อีกครั้งอาจจะแย่กว่าเดิม เพราะว่าทางร้านต้องจ่ายค่าเช่าเท่าเดิม แต่คนมาเดินน้อยลง ร้านค้าก็ขายของได้น้อยลงตามไปด้วย การเปิดร้านนั้นดูเหมือนว่าจะช่วยทางห้างให้เก็บค่าเช่าได้มากกว่า 2. เจ้าของร้านต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน อีกหนึ่งต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารต่างๆในห้าง ก็คือค่าจ้างพนักงานถึงแม้บางร้านอาจจะหยุดจ่ายไปแล้ว บางร้านอาจจะจ่ายเพียงครึ่งเดียว แต่บางร้านก็ต้องรับภาระเงินเดือนพนักงานแบบเต็มๆ ในขณะที่ลูกค้าก็น้อยลงไปมาก รายรับที่เข้าร้านลดลง แต่รายจ่ายกลับยังต้องจ่ายเท่าเดิมค่ะ 3. มีข้อจำกัดมากขึ้นถึงแม้ว่าห้างจะเปิดให้บริการได้แล้วนั้น แต่ก็ยังมีข้อจำกัดต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ เช่นปกติที่ร้านนั้นมีโต๊ะรับลูกค้าได้ 30 โต๊ะ แต่อาจจะให้ลูกค้านั่งกินในร้านได้แค่ 10 โต๊ะเท่านั้น เพื่อรักษาระยะห่าง เมื่อก่อนลูกค้าจะเข้าร้านเดินดูของกี่คนก็ไม่จำกัด แต่ตอนนี้ต้องจำกัดคนเข้าไปรอบละไม่เกิน 10-15 คนเท่านั้น เพื่อป้องกันการแออัดของผู้คน เมื่อก่อนสามารถนั่งรับประทานอาหาร 1 โต๊ะได้ 4-5 คน แต่ตอนนี้ต้องนั่งแยกโต๊ะกันให้แค่โต๊ะละ 1-2 คนเท่านั้นค่ะ ข้อจำกัดเหล่านี้นะคะทำให้การรองรับลูกค้าจากปกติแล้ว รับได้จำนวนหลายคน เพิ่มโอกาสลูกค้ามากขึ้น แต่กลับรับลูกค้าได้ทีละไม่กี่คนลดโอกาสนะคะ ที่ลูกค้าจะเข้าร้าน และส่งผลให้รายได้ลดลงตามไปด้วยนั่นเองค่ะ 4. คนเดินห้างลดลงมากนะคะ ช่วงนี้ห้างเองก็เริ่มทยอยเปิดให้บริการมากขึ้นแล้ว แต่ว่าคนส่วนใหญ่ยังคงมีความกลัวกันอยู่ จึงไม่อยากจะออกไปไหนเท่าไหร่นะคะ รวมถึงมาตรการที่ต้องเช็คอินเช็คเอาท์เข้าออกจากห้าง สร้างความไม่สะดวกให้กับคนที่ไปใช้บริการ ทำให้หลายคนก็เลือกจะไม่ไปจะดีกว่า รอให้เปิดได้ปกติค่อยออกไปค่ะ คนที่ไปเดินห้างก็เลยมีจำนวนลดลงไปมากกว่าเดิมค่ะ 5. ความเคยชินของผู้คนนะคะ ความเคยชินของผู้คนทำให้เกิด New Normal นะคะ คนเริ่มเคยชินกับการเซฟตัวเองไม่ออกจากบ้าน การไปรับประทานอาหารในร้าน แต่ต้องถูกแยกโต๊ะนั่งนะคะ ครอบครัวที่มาด้วยกันก็เลยตัดสินใจไม่ไปกินค่ะ บางคนเองก็สั่ง Delivery มากินที่บ้านแทนนะคะ ขณะที่บางครอบครัวเคยชินกับการทำอาหารกินในช่วงกักตัว ทำให้เห็นว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายในแต่ละมื้อได้เยอะ จึงเริ่มมาทำอาหารกินกันเองมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าห้างจะสามารถกลับมาเปิดได้แล้วแต่ยังไม่เป็นปกติซะเลยทีเดียวนะคะ ผลลัพธ์ก็คือมันอาจจะกลายเป็นปัญหาหนักกว่าตอนที่ห้างถูกปิดซะด้วยซ้ำ เพราะว่าร้านค้าร้านอาหารต่างๆต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย มากขึ้นกว่าตอนห้างปิดนะคะ แต่ว่ายอดขายลดลง คนซื้อก็ลดลงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ